ผมขออนุญาตถามปปงนะครับ ทรัพย์ที่มีการยึดของชนภัทรล่าสุดเนี่ย159 ล้านเนี่ยครับ ตกลงเป็นของชนภัทรเองเท่าไหร่แน่ครับโดยที่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นครับ
ขออนุญาตชี้แจงครับทรัพย์สินที่เป็นของนายชนภัทรเอง9รายการครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
9รายการครับของนายชนภัทรเองครับ
นั่นแหละครับเท่าไหร่ครับ9รายการนี้เท่าไหร่ครับผมอยากรู้
สักครู่นะครับ
ไม่เป็นไรไม่รีบครับ
ประมาณ36ล้านครับท่าน
36 ล้านเองใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ สรุปว่ายึดชนภัทรจริงๆแค่36ล้านเหรอ
เฉพาะทรัพย์ของนายชนภัทรครับแล้วก็
ใช่เข้าใจคือเฉพาะจริงๆเนี่ย
ใช่ครับผม
แค่36ล้าน
ครับผม
คุณชนภัทรนะครับ ถูกผมเนี่ยนะครับตรวจสอบที่ DSI นะครับ ยอดเงิน เฉพาะยอดเงินตามผังนี้นะครับ เข้าบัญชีกสิกรไทยของคุณชนภัทรนะครับ72 ล้านบาท ท่านดูนะครับท่านปปง เฉพาะชนภัทรเนี่ย72 ล้านบาทนะครับนะอันนี้ของที่รับจากบอสตาลมาอะไรพวกเนี้ยนะครับ72 ล้านนะครับที่รับเข้าของบัญชีกสิกรไทยของชนภัทรมาตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็ ผมให้ดูยอดนี้นะครับ คุณชนภัทรเนี่ยนะครับ รับเงินจากเว็บพนันนะครับ ในเครือข่ายทั้งหมดนะครับ ยอดเงิน100 ล้านนะครับ100 ล้าน310,000นะครับอันนี้รวมแล้วเนี่ย176 ล้านนะครับไม่เกี่ยวกับที่เขาไปชี้แจงปปช.ว่ามีทรัพย์สินประมาณอีก90 กว่าล้านนะครับแล้วก็ไม่รวมกับที่พี่ไตรรงค์ยึดนะครับพี่ไตรรงค์ยึดเนี่ยเกือบ100 ล้านนะครับนะที่ส่งให้กับสภ.เมืองสงขลา นะครับรวมแล้วตอนนี้ที่ผมรวมๆเนี่ยก็เกือบ 400-500 ล้านแล้วท่านบอกยึดได้33 ล้านเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าท่านยึดยังไงนะครับแต่ผมอยากให้ท่านดูผังนี้นิดนึงครับ ผังสีส้ม ผังสีส้ม ผมให้ท่านดูนะครับ อันนี้นะครับชนภัทรนะครับมีการแปรรูปเป็นทองคำนะครับทองคำแท่ง ไปยังภรรยา ไปยังแม่ ไปยังน้อง ไปยังอา นะครับไปยังเมียศิระด้วยเจนจาคะ นะ เนี่ยครับตรงเนี้ยท่านเคยเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยผมทำให้ท่านดู นะตัวอย่าง ที่ทีมงานของพวกผมทำมาเนี่ย นะครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยชนภัทรเนี่ยมีเป็นพันล้าน ท่านบอกท่านยึด31 ล้านเนี่ยผมก็เป็นลมแล้วครับท่าน นะเฉพาะรถคันนี้ที่พี่จะลงในเนี่ยในข่าวเนี่ยเฉพาะไอ้หนึ่งในล้านหนึ่งไอ้100 คันของโลกเนี่ย ก็อย่างน้อยๆก็ต้องมี60-70 ล้านแล้ว ท่านบอกท่านยึด30 กว่าล้านผมก็เป็นลมแล้ว นะแต่ชนพัฒน์เนี่ยซื้อสโมสรฟุตบอลนครศรีธรรมราชท่านรู้ไหมซื้อเท่าไหร่ครับ ซื้อเป็น100 ล้านครับ นะเบ็ดเสร็จเนี่ยธุรกิจของชนพัฒน์ตอนนี้ที่ผมรู้นะไม่ทั้งรวมใต้ดินทั้งหมดเนี่ยมีมากกว่า 1,500 ล้านครับ นะครับชนพัฒน์ไม่ใช่ธรรมดานะครับแต่ท่านบอกว่าฉันยึด31 ล้านผมก็ว่าโอ้โหอันนี้ท่านเล่นลิเกหรือเปล่าครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
นะ นี่ผมให้ดูของจริงนะครับว่าอันนี้จับต้องได้มีที่มาที่ไปสมกรท่านก็ต้องรู้นะครับว่าชนพัฒน์เนี่ยมีเงินหมุนเวียนตอนนี้ผมร้องที่ดีไอนะครับ 2,500 ล้านครับอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับพวกไอ้ตาลพวกไอ้ เนี่ยกรกฎกันชนกพ่อแม่หรือรองผู้จัดการภาค 5หรือใครต่อใครเลยเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยเฉพาะเส้นของเครือข่ายของชนพัฒน์เนี่ย 15,000 กว่าล้านบาทครับที่พี่จะลงไปทำเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้ผมบอกเลยนะครับฝากท่านหน่อยครับว่า30 กว่าล้านเนี่ยผมว่า